พุ่งทะลุเพดาน เปิดยอดติดตามไอจีของนักแสดงหนุ่มคนนี้สูงที่สุดในหมู่ดาราชาย นาทีนี้ความฮอตความปังก็ต้องยกให้เขาแล้ว สำหรับ ไบร์ทวชิรวิชญ์ นักแสดงและพิธีกรสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี โดยหลังจากที่ซีรีส์วายเรื่องเพราะเราคู่กัน จบลงหนุ่มไบรท์ก็ฮอตจนฉุดไม่อยู่เลยจริงๆ ส่งผลให้ยอดการติดตามในอินสตาแกรมของหนุ่มไบรท์พุ่งสูงถึง เจ็ดจุดแปด ล้าน และยอดการติดตามยังคงพุ่งอย่างต่อเนื่องวันละหลายพันฟอลโลเวอร์เลยทีเดียว สำหรับไบรท์เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีเชื้อสายอเมริกันจากคุณปู่ และเชื้อสายจีนจากคุณตา ส่วนคุณย่าและคุณยายเป็นคนไทย ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขามาร์เก็ตติ้ง หลักสูตรนานาชาติ